สวัสดีนะคะ มาจ้ามาออกกำลังกายไปด้วยกันกับน้องนางนะคะ มาใช้ห่วงฮูลาฮูปเป็นการออกกำลังกายนะคะ วันนี้มารีดไขมันตรงหน้าท้องสะโพกค่ะ ตรงไหนใครเจ็บใครปวดก็บริหารได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาค่ะ มาบริหารไปด้วยกันกับน้องนางค่ะ ยินดีนะคะ มาเลยค่ะ มาค่ะ มาบริหารไปด้วยกันนะคะรีดไขมันหน้าท้องค่ะ สะโพกค่ะ เหนือเข่าค่ะ จัดค่ะ ชอบแบบไหนก็จัดค่ะ ชอบอย่างไรก็จัดไปนะคะ หุ่นดีหุ่นสวย หุ่นเลิศหุ่นงามค่ะ อยากหุ่นดีอยากหุ่นสวย ปั้นนะคะ ปั้นเองค่ะ ปั้นเองด้วยมือใช้ห่วงฮูลาฮูปช่วยค่ะ ช่วยในการบริหารร่างกายนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองค่ะตอนนี้ค่ะ รีดสะโพกค่ะ เหนือเข่าค่ะ ต้นขาค่ะ จัดนะคะ อย่าปล่อยให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมค่ะ ต้องใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ เติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ เพิ่มพลังงานชีวิตค่ะ โดยการออกกำลังกายค่ะ มือก็อย่าอยู่เฉยๆ แขนก็อย่าอยู่เฉยๆ จัดไปค่ะ เช็คค่ะ นิ้วมือค่ะ ข้อมือค่ะ แขนค่ะ ยกขึ้นค่ะ เช็คสิคะ สภาพหัวไหล่ดีไหม เป็นไหล่ติดหรือเปล่า เป็นผังผืดหรือเปล่า กล้ามเนื้อปีกแขนค่ะ เช็คนะคะ ปีกแขนค่ะ โอเคไหม จัดไหม ขยับได้ไหม เช็คนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเช็คสุขภาพร่างกายทุกคนค่ะ ตอนนี้ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ หมุนมาข้างซ้ายค่ะ จัดค่ะ มารีดไขมันไปด้วยกันนะคะ จัดไปเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็จัดหุ่นดีหุ่นสวย หุ่นดีหุ่นงาม ปั้นเองนะคะ สุขภาพร่างกาย อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกาย แบ่งปันกันไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะได้หุ่นดีหุ่นสวย เราก็ต้องทำเองค่ะ ไปให้คนอื่นออกกำลังกายให้ไม่ได้นะคะ เราต้องออกเองค่ะกำลังกายค่ะ คนไหนออกคนนั้นก็ได้สุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ อยากเป็นคนหุ่นดีหุ่นสวย หุ่นเลิศหุ่นงาม จัดค่ะ อยากหล่ออยากสวยก็จัดสิคะ การบริหารร่างกายค่ะทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะทำตามความสามารถค่ะ อย่าหักโหมนะคะ อย่าฝืนร่างกายค่ะทำเท่าที่เราทำได้นะคะ มาค่ะ มือค่ะ รำค่ะ ฟ้อนไปค่ะ ยกค่ะ ยกซ้ายยกขวาค่ะ นิ้วก็ขยับค่ะ ข้อมือค่ะ สลัดข้อมือนะคะ ดูสิคะข้อมือเป็นยังไงคะ เป็นผังผืดเป็นข้อต่อติดหรือเปล่า เอวก็รีดไปไขมันก็รีดไปตรงหน้าท้องสะโพกเหนือเข่าต้นขาจัดไปนะคะ การใช้ห่วงฮูลาฮูปนะคะ ในการบริหารร่างกาย ก็เป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งค่ะ ช่วยในการนวดสุขภาพร่างกายนะคะ เก็บตรงไหนปวดตรงไหนแล้วก็นุ่นรีดลงไปค่ะ ใต้ราวนมนะคะ ไปจนถึงเหนือเข่าค่ะทำเท่าที่เราทำได้นะคะ อย่าหักโหม อย่าฝืนค่ะ ไม่ต้องฝืนนะคะ เหนื่อยก็พักค่ะ ไม่เหนื่อยก็ต่อค่ะ อยากมีดนตรีในหัวใจก็เปิดเพลงประกอบไปเลยนะคะ แต่น้องนางค่ะ ใช้เสียงค่ะ เสียงของนางนางนี่แหละค่ะ เป็นดนตรีประกอบค่ะ เสียงธรรมชาติเสียงแท้เสียงสดนะคะ เสียงน้องนางเองค่ะ ไลฟ์สดนะคะวันนี้ค่ะ มาค่ะ มาแบ่งปันด้านการออกกำลังกายค่ะ แบ่งปันด้านการบริหารค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ออกกำลังกายได้นะคะ แบ่งปันกันค่ะ บางคนมีหลากหลายท่าในการออกกำลังกายก็แบ่งปันกันไปนะคะ น้องนางส่วนมากใช้ห่วงฮูลาฮูปค่ะ เป็นคนชอบเล่นห่วงฮูลาฮูปค่ะ แล้วก็ขยับแขนขยับขาขยับมือ ขยับไหล่ค่ะ ยกมือยกไหล่นะคะ เช็คสุขภาพร่างกายค่ะ ชอบอีท่าไหนก็จัดนะคะ รักแบบไหนจัดค่ะ มาเลยนะคะรำไปด้วยกันค่ะ ฟ้อนไปด้วยกันค่ะ ดนตรีอยู่ในหัวใจนะคะ เมื่อเกิดอยู่ดนตรีอยู่ในหัวใจสุขภาพร่างกาย ก็สามารถขยับเขยื้อนได้นะคะ อย่าปล่อยให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมจนไม่สามารถทำงานได้ลุกขึ้นมาทำมันก็จะไม่ไหวนะคะ เราต้อง